ช่นเดียวกันนะคะ พูดถึงเรื่องของกำลังซื้อของคนนะคะ นอกเหนือจากการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันแล้ว หลายคนก็วางแผนทางการเงินด้วย เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เรื่องของประกันชีวิตนั้น จริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับอำนาจของคนที่จะทำประกันว่าสามารถที่จะออมเงินหรือว่าจ่ายค่าประกันได้หรือไม่นะคะทำให้ตอนนี้เขาบอกว่าบริษัทประกันเนี่ยก็มองเห็นช่องทาง บ้านเรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วย ก็มีการขยายผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายนะคะ เพื่อให้ตรงกับผู้บริโภค ติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะ จากคุณสุจิตรากิจไพโรจน์ค่ะ
ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ จึงทำให้คนหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น รวมถึงการวางแผนทางการเงินในชีวิตหลังเกษียณอายุ ซึ่งธุรกิจประกันชีวิตสามารถตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ได้ และมีการคาดการณ์ว่าธุรกิจประกันชีวิตในปีนี้จะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด และมีอัตราการขยายตัวกว่า 10%
ผู้อำนวยการและก็เป็นหนึ่งใน
นายกสมาคมประกันชีวิตไทยกล่าวว่าการที่ธุรกิจประกันชีวิตเติบโตค่อนข้างสูง
ในขณะเดียวกันตัว
เป็นผลมาจากความต้องการความมั่นคงด้านสวัสดิภาพในช่วงวัยเกษียณทำให้เกิดความแข่งขันในการออกผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค
เลขของตัว ก็จะเห็นว่าเขาขึ้น นะครับ ตัวการใส่ใจของคนไทยกับดูแลสุขภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าวันนี้เนี่ยคนไทยตอบสนองทั้งในเรื่องของการที่ว่าดูแลสุขภาพในเบื้องต้นนะครับเรื่องของการรับประทานอาหารก็ดีการออกกำลังกายก็ดีนะครับหรือว่าการใส่ใจในหลายๆเรื่องเนี่ยรวมถึงเรื่องของการที่มีหลักการประกันชีวิตแล้วก็มีส่วนควบสุขภาพด้วยนะฮะทั้งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเห็นภาพว่าน่าจะเป็นตัวช่วยโดยเฉพาะว่าในยุคที่เรื่องของตัวดิจิทัลเนี่ยเข้ามีส่วนสำคัญมากๆในการที่จะค้นหาข้อมูลเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเข้าถึงเนี่ยไปได้เรียกว่าง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการตอบสนองในเรื่องของการเติบโตของธุรกิจประกันชีวิตนะครับ
ด้านมุมมองของกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตมองว่าธุรกิจประกันชีวิตที่เติบโตอย่างมากเป็นเพราะคนเริ่มให้ความสำคัญกับการวางแผนชีวิตช่วยกระจายความเสี่ยงพร้อมสร้างวินัยทางการออมโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยควรหันมาทำประกันชีวิต
ไทยเข้าสู่ Aging Society นะคะเริ่มเข้าสู่ Aging Society เพราะฉะนั้นความต้องการของคนที่จะ ซื้อประกันทำประกัน เพื่อให้เกิดความคุ้มครองสำหรับคนที่มีอายุไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองการรักษาโรคนะคะรักษาโรคร้าย หรือว่าการออมเงินไว้ใช้ในยามเกษียณเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันคนไทยก็เริ่มมีความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าประกันชีวิตเนี่ยมากกว่าเดิมเยอะมาก นอกจากนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าการเติบโตของคนที่เป็นผู้มีรายได้ชั้นกลางเนี่ยจะมีการเติบโตที่เพิ่มขึ้น
สอดคล้องกับผู้ทำประกันชีวิตเชื่อว่าการทำประกันชีวิตมีส่วนช่วยวางแผนทางการเงินลดภาระค่าใช้จ่ายยามเจ็บป่วยช่วยเรื่องภาษีรวมถึงเป็นการออมไว้ใช้จ่ายในวัยเกษียณเพราะไม่เพียงแต่ดูแลตัวเองแต่ยังครอบคลุมถึงครอบครัว
เหตุผลที่ทำประกันส่วนแรกก็คือว่าอยากจะหักลดหย่อนภาษีนะคะเพราะว่าปีปีหนึ่งก็เสียภาษีเยอะขึ้นแล้วก็เมื่อคำนวณแล้วทั้งหมดเนี่ยผลตอบแทนของประกันเนี่ยนะคะในระยะเวลา10 ปีขึ้นไปเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันก็ยังประมาณสัก 3% เศษๆนะคะมันก็ยังคงสูงกว่าที่จะไปฝากออมทรัพย์แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะต่ำนะคะก็เลยเลือกทำประกันซึ่งเดิมทีก็มีแค่ประกันชีวิตแต่ตอนหลังเนี่ยก็รัฐบาลก็ออกประกันบำนาญมาประกันชีวิต100,000ประกันบำนาญก็ยังได้เพิ่มอีกก็เลยมาซื้อประกันบำนาญเพิ่มก็รวมๆตัวนี้ก็ถ้าทั้ง2ตัวก็มีประกันอยู่6ฉบับนะคะ
แต่ในกรณีที่ เข้าโรงพยาบาลแล้วเกิดมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรตรงนี้นะคะกรมธรรม์นี้ก็จะเป็นกรมธรรม์ที่สามารถที่จะรองรับค่าใช้จ่ายตรงนั้น แล้วก็ไม่เป็นภาระของคนอื่น คือที่ทำเนี่ยจะเน้นส่วนใหญ่ก็คือเน้นว่า เราสามารถจะใช้ชีวิตของตัวเราเองได้วางแผนได้โดยที่ไม่เป็นภาระของคนอื่นค่ะ
เป็นเอกชนไม่ได้ทำงานราชการ พี่ก็เลยคิดว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะมีเงินออมหลังจากเกษียณนะ60ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราประกันชีวิตตัวนี้อย่างน้อยได้หมื่นสองหมื่นมันก็ยังโอเคคือช่วยเราได้นิดหน่อยอ่ะ ก็เลยคิดว่าประกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่
ทั้งนี้ข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าประชากรผู้สูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และคาดการณ์ว่าในปี 2563 สัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 16.8 จากประชากรทั้งประเทศ อีกทั้งข้อมูลขององค์การสหประชาชาติประมาณการไว้ว่าในปี 2558 สัดส่วนผู้สูงอายุในอาเซียนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 10 ของประชากรทั้งหมดหรือกว่า 60 ล้านคน และจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 27 ภายในปี 2603 สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน